สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวเซกาอีกแล้วเนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสิบโมงเช้าของอเมริกาเนาะตื่นเช้ามาเฮ็ดหยังติหาเฮ็ดแต่แนวกินข้าวก็นึ่งไว้แล้วเดี๋ยวพาไปเบิ่งข้าวนึ่งข้าวไว้แล้วนี่วิธีนึ่งข้าวของคนอยู่ต่างแดนเนาะก็สินึ่งแบบนี้ล่ะค่ะแนวกินเช้ามื้อนี้บ่สิมาเฮ็ดลาบปลาลาบเหนียวบ้านเฮานี่สิใช้ปลาตองเนาะแต่อยู่นี่บ่มีปลาตองค่ะปลาอันนี้ได้มาจากอันเพื่อนบ้านเพิ่นเอามาให้เพิ่นไปดำน้ำมาแล้วเพิ่นก็ยิงปลามาได้เดี๋ยวให้เบิ่งเด้อหัวปลาใหญ่ส่ำใดหัวปลาอันนี้หัวมันบัดนี้สิลาบเนื้ออันสิเอาเนื้อมันมาลาบลาบเหนียวคือลาบปลาตองบ้านเฮาเนาะหัวมันเอาไว้ถ้าต้มต้มคือหัวปลาโดเป็นไดล่ะต้มแซ่บเนาะเดี๋ยวเก็บใส่ถุงเดี๋ยวไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อนฝรั่งเขาบ่กินหัวเด้ก็เลยบอกให้เราว่าเอาเก็บไว้ให้แหน่เด้อเดี๋ยวสิเอามาเฮ็ดต้มกินต้มส้มกินเราก็เลยเอามาให้กับเนื้อข้างหนึ่งโตบักใหญ่เพิ่นกินผู้เดียวได้แบ่งมาให้อันนี้เนื้อมันอันนี้กินไปแล้วครึ่งหนึ่งอันนี้เก็บไว้เดี๋ยวสิมาเฮ็ดลาบเหนียวอันนี้สิเอามาเฮ็ดลาบเหนียวเนาะบ่ต้องเฮ็ดหลายลาบเหนียวเฮ็ดน้อยๆก็อิ่มกินผู้เดียวที่เหลือก็สิแช่แข็งไว้ไว้ถ้ากินไว้ถ้าเฮ็ดกินอีกเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีเฮ็ดลาบเหนียวกันเด้อลาบเหนียวนี่หรือเอิ้นเป็นภาษาอีสานทางบ้านข้อยว่าลาบเตี้ยเนาะขั้นตอนการเฮ็ดโดนอยู่เดะว่ามันเป็นชั่วโมงพู้นล่ะตอนแรกเราเอาเนื้อปลามาเนาะเราได้เนื้อปลามาแล้วเราก็มาซอยซอยเนาะซอยเสร็จแล้วเราก็สิฟักเด้อบัดนี้ฟักให้มันแหลกๆเนาะเอาบัดนี้ข้อยก็สิมาฟักแล้วเด้อก่อนจะไปตำเราก็มาฟักก่อนเด้ฟักเนื้อปลาให้มันละเอียดก่อนเอาฟักปลาใกล้สิได้แล้วบัดทีนี้มาลองเฮ็ดเบิ่งดูลาบเตี้ยบ้านข้อยลาบเตี้ยทางแถบอีสานหมอเพิ่นบอกว่าคันลาบปลาน้ำจืดนี่มันสิมีพยาธิมันสิเป็นพยาธิใบไม้ในตับมื้อนี้มาลาบปลาทะเลเบิ่งดูมันสิมีบ่อันพยาธิใบไม้ในตับมีบ่มีก็กินคือเก่าแล้ววะเกิดมากินแนวนี้อยู่แนวนี้ไปอยู่ไสก็กินคือเก่ามาอยู่เมืองนอกเมืองนาก็กินแนวเก่ามันจั่งอยู่ท้องกินพิซซ่งพิซซ่ากินสปาเกตตี้ก็อยู่ท้องอยู่อันนี้มันก็คิดยากยากคือกันเอาปลาทะเลมาลาบเตี้ยบ้านเฮาเบิ่งดูมันสิแซ่บส่ำใดเอาฟักแล้วและบัดนี้ได้ปั้นน้อยปั้นหนึ่งเราจะไปตำเลยได้บัดนี้เดี๋ยวไปเบิ่งกันเด้อนี่เนื้อปลาได้มาแล้วเราสิเอาลงครกตำได้บัดนี้ อืม ใบมะกรูดใส่เลย ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว ใส่ไปเลย เพื่อความหอม บักเผ็ด
Well, there's a lot.
เลยบัดนี้ อันนี้น้ำต้มปลาแดกเด้อบัดนี้เด้อ คันสิต้มหัวปลามันใหญ่โพดหั้นนะ ก็เลยเอาน้ำปลาแดกมาใส่เอา แล้วก็เอาน้ำร้อนมากอยเอา เฮ็ดเป็นคือน้ำต้มเราเนาะ เอาไว้ถ้ากอยลาบเหนียวเราหั้นนะ เราสิตำไปเรื่อยๆเด้อบัดนี้เด้อ อันลืมบอกอย่างหนึ่งผงชูรสบ่ได้ใส่เด้อ เพราะว่าอั่นบ่กินผงชูรส แต่ว่าคันผู้ใดมักกินผงชูรสก็เอาผงชูรสใส่นำเด้อ อ่ะ เราตำมาเรื่อยๆ ตำมามันก็เริ่มเหนียวแล้ว เริ่มสิตำบ่ได้แล้ว เราสิได้กอยน้ำต้มเด้อบัดทีนี้เด้อ อันนี้น้ำร้อนเนาะ มันก็เริ่มอุ่นแหน่แล้ว เราสิบ่ใส่ตอนร้อน แต่เราสิท่าให้มันอุ่นๆเนาะ แล้วเราก็เอามาใส่ปลา แล้วเราก็สิตำไปเรื่อยๆ จนกว่ามันสิแหลวเป็นน้ำเนาะ นี่เนื้อปลาเราสิเอามาใส่
Tanner's coming.
อ้าว เสร็จแล้วเราก็สิตำต่อเนาะ ลูกมา มาพากันมาปอกไข่มาเตรียมถ้ากินลาบเตี้ยนำแม่ อ่า เริ่มแข็งอีกแล้ว เราก็สิใส่น้ำต้มอีกแล้วบัดทีนี้ จากนั้นเราก็สิตำไปเรื่อยๆ เราสิเฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อปลามันสิแหลวเนาะ อ่า มาเบิ่งทีนี้เริ่มได้แล้วแหละบัดทีนี้ เริ่มแหลวแล้ว ใกล้สิได้แล้ว เห็นบ่ เนื้อมันเริ่มสิแหลวแล้ว แต่มันยังบ่ได้ดี เราสิตำต่อไปอีกจักห้านาทีสิบนาทีเนาะ กอยจักอีกประมาณจักสามสี่ช้อนน้ำมันอาจสิแหลวได้ที่เนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันต่อเลย อ้าว บัดทีนี้เหนียวได้ที่แล้ว เราก็สิใส่หอมได้อบัดนี้ หอมป้อมเนาะ เราก็สิใส่นี่แหละ เราก็สิตำต่อก็แปลว่าอันเสร็จพร้อมที่สิกินได้